ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งมั่นสู่การพัฒนาคว้ารางวัลนวัตกรรมการบริการภาครัฐระดับดีเด่น รางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ผลงานที่เราได้นั้นนะครับเป็นชิ้นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ได้ให้ได้นะครับว่านวัตกรรมนั้นเนี่ยอย่างไรมันจึงจะเป็นนวัตกรรมนะครับงานชิ้นนี้เนี่ยนะฮะเรื่อง H number นั้นไม่เคยมีมาก่อนในโลกนะฮะเป็นการพัฒนาขึ้นมาครั้งแรกโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ใช้เพื่อผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมฮาลาลทั้งโลกนะฮะตรงนี้เนี่ยในต่างประเทศเขาก็พยายามที่จะนำเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาร่วมกันเพื่อที่จะทำให้การพัฒนาฮาลาลในโลกนั้นนะครับสามารถที่จะดำเนินงานไปได้เช่นเดียวกับที่บ้านเราทำนะตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยนะฮะจากห้องปฏิบัติการจากคณะกรรมการอิสลามจากภาคอุตสาหกรรมนะแล้วก็จากภาคประชาชนนะครับงานอันนี้จำเป็นที่จะต้องทำงานมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราได้รางวัลด้านนวัตกรรมนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราและก็ทางของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย